ปังนี่ไม่เคยกินมาก่อนเลย โอเค วันนี้ได้ขนมปังจากโอปป้า ป้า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 
ป้าเบ
<laughs> โอปป้าโอปป้า โอปป้าได้มาแล้วขนมปังโอปป้า นี่ครับ เป็นขนมปัง ลูกเกด แล้วก็เนื้อน่าจะเป็นแนวโชกุปังนะ เพราะว่าอันนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นแนว ญี่ปุ่นผสมเกาหลี มาลองกินกัน แพ็กเกจเขาก็ใส่มาดีมาก เลย นี่ครับให้มาก้อนนี้เลย เนื้อขนมปังเหนียวเหนียวดีนุ่มด้วย เนี่ยเดี๋ยวเรามากินกัน ตัวเนื้อขนมปังก็ใช้ได้เลยครับก็นิ่ม มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวไม่รู้เป็นไงนะกลิ่นมันหอมๆ น่าจะหอมลูกเกดด้วยมั้ง ตัวแต่ตัวแป้งนิ่ม ลูกเกดให้มาเยอะมาก หากกัดไปยังมีลูกเกดอยู่เลย <laughs> ตัวเนื้อขนมปังนี่มันจะนิ่มแบบไม่เคยกิน ไม่เคยกินที่ไหน ตัวนี้นิ่มมากเลย แล้วก็มีความหอมเฉพาะตัวของขนมปังนะ แล้วก็จะมีลูกเกด อันนี้เป็นไส้ลูกเกดให้ลูกเกดมาเยอะ ถือว่าใช้ได้เลยครับอร่อยด้วย แล้วก็ร้านนี่จะอยู่ตรง ตลาดแม่กิมเฮง
หลังยาโม
หลังย่าโม
หลังยาโม
หน้าย่า
ไม่ใช่ครับอยู่หลังยาโม
หน้าย่าโม
หน้าย่าโม
หน้ายาโม
เอาใหม่ ร้านนี่จะอยู่หน้าย่าโมแถวตลาดแม่กิมเฮงนะครับ ก็อยู่ในโคราชนี่แหละ เป็นสไตล์แบบ เกาหลีญี่ปุ่น จะเป็นเชฟเกาหลีทำเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยลองไปกินกันดู บาย
มันพูดจะน่ากิน <laughs> ไหนสิ